บังแจ็คไม่ไว้หน้าสสวันประกาศงานใหญ่วางเงินเดิมพัน2 ล้านล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนซึ่งเป็นภาพของหญิงสาวใส่ชุดคล้ายแตงโมยืนอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทพร้อมกับจับผิดหลายจุดว่าหญิงสาวในภาพบนเรือดังกล่าวใช่แตงโมจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงการเรียกกระแสสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาล่าสุดแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเห็นภาพแตงโมยืนหันหลังบนเรือที่ถูกแชร์ในโซเชียลแล้วยอมรับว่าเป็นคนถ่ายเองเพราะเห็นว่าสวยดีเลยถ่ายไว้เจ้าตัวยังคงยืนยันว่าแตงโมฉี่ท้ายเรือจริงจากภาพหากสังคมสงสัยว่าชุดที่ใส่สามารถฉี่ท้ายเรือได้หรือไม่ต้องถามกลับไปถึงคนที่บอกว่าทำไมถึงฉี่ไม่ได้เองโดยภาพนี้ตนได้ส่งให้ตำรวจและเพื่อนบางคนจึงไม่รู้ว่าถูกแชร์ไปได้อย่างไรแต่ก็ไม่ได้ติดใจที่มีภาพหลุดจนล่าสุดบังแจ็คได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าผมเป็นเจ้าของเพจใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรเข้าไปในเพจผมเขียนความคิดเห็นได้เลยครับส่วนเรื่องรูปนี้ผมเป็นคนเปิดเผยตั้งแต่แรกแล้วครับแต่นานมากด้วยครับโดยทางเพจได้ตั้งแคปชั่นว่าภาพนี้กูเป็นคนปล่อยกูมีภาพแบบนี้มาตั้งนานแล้วคนส่งมาก็เป็นตำรวจและล่าสุดบังแจ็คได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเห็นว่าสสวันบางบอนให้ลูกน้องมาท้าต่อยกับสสเต้พระราม7ผมว่าอย่าให้คนอื่นมาต่อยแทนเลยเสียศักดิ์ศรีลูกอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสสวันบางบอนน่าจะขึ้นชกกับสสเต้พระราม7ตัวตัวเลยบนเวทีแบบมวยคาดเชือกมือเปล่าแบบนายขนมต้มผมว่าสสเต้พระราม7เขารับแน่งานนี้ผมขอวางเดิมพัน2 ล้านบาทไทยฝั่งสสเต้พระราม7สนุกแน่งานนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ